ความรู้และคุณธรรม เป็นรากฐานสำคัญของความดีความเจริญทุกอย่าง เด็กทุกคนจึงต้องหมั่นศึกษาอบรมให้ถึงพร้อมด้วยความรู้และคุณธรรม เพื่อจะได้เติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ ผู้สามารถสร้างสรรค์ความดี ความเจริญให้แก่ตนและสังคมส่วนรวม พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในหนังสือวันเด็กแห่งชาติ ปีพุทธศักราช 2563 สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง รายการสยามานุสติวันนี้ ตรงกับวันศุกร์ที่ 19 มีนาคม พุทธศักราช 2564 ตรงกับวันขึ้น 6 ค่ำเดือน 5 ปีฉลู ผลิตรายการโดยส่วนสารนิเทศ สำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร อาคารที่ตั้งณสวนรื่นฤดีกรุงเทพมหานคร และดิฉัน อิสราวรรณ หาวารี ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นำเสนอเรื่อง ชุมชนเข้มแข็ง ด้วยพลังบวร ท่านผู้ฟังคะ หลายท่านคงเคยได้ยิน วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วย บ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัย บ้านกับวัดผลัดกันช่วยก็อวยชัย ถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทาง ที่กล่าวมานี้บ่งบอกให้รู้ว่าประเทศไทยนั้น เราเคยมีสถาบันครอบครัวที่เหนียวแน่น มีวัดคอยช่วยขัดเกลาจิตใจ จะเห็นได้ว่าสังคมไทยในอดีตนั้น บ้านและวัดจะขาดกันไม่ได้เลยค่ะ ในปัจจุบัน โรงเรียนเป็นอีกสถาบันที่เข้ามามีบทบาททางสังคมเพิ่มขึ้นอีกหนึ่ง ดังนั้น บ้าน วัด โรงเรียน จึงเปรียบเสมือนสามเสาหลักที่คอยหล่อหลอมคนในสังคมไทยให้มีศีลธรรม ควบคู่ไปกับคุณธรรม พร้อมทั้งความสามารถ ด้วยเหตุนี้จึงได้มีการนำบ้าน วัด โรงเรียน หรือเรียกว่าบวร มาใช้เป็นกลไกในการพัฒนาและสร้างชุมชนให้เข้มแข็ง รายการสยามานุสติวันนี้จะขอนำท่านไปทำความรู้จักกับโครงการบวรให้ลึกซึ้งมากขึ้นค่ะ คำว่าบวรไม่ได้มีความหมายตามพจนานุกรมไทยที่แปลว่าประเสริฐล้ำเลิศเท่านั้นค่ะ แต่มีที่มาจากคำว่า บอใบไม้ คือ บ้าน บ้านที่มีชาวบ้านมีคนอาศัยอยู่ เป็นผู้สืบสานวัฒนธรรม ศาสนา และซึมซับคำสอนจากพระสงฆ์ โดยบ้านจะส่งเสริมสนับสนุนให้พระพุทธศาสนาได้ยั่งยืนยาวนานอย่างถึงแก่นแท้ วอแหวน คือ วัด วัดที่มีพระสงฆ์ผู้ที่อาสาจะละกิเลสทางโลกมาศึกษาพระธรรม เพื่อเผยแผ่หลักพุทธศาสนาให้ชาวบ้านได้เข้าใจถึงการดำรงชีวิตอย่างสงบสุข และรอเรือ คือ โรงเรียน เดิมทีแหล่งที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้นั้นคือวัด ต่อมาได้แยกออกมาเป็นโรงเรียนที่เป็นสถานให้การศึกษาโดยตรงต่อทุกเพศทุกวัย ฉะนั้นคำว่าบวรจึงไม่ใช่เพียงคำประกอบที่ใช้เรียกสถานที่ต่างๆเท่านั้น แต่ยังมีที่มาถึงสังคมที่เกื้อกูล ส่งเสริม ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในวงเวียนสังคมนั้นๆ ความเจริญและความสุขที่แท้จริงของสังคมจึงจะสมบูรณ์แบบค่ะ บวร เป็นแนวพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ที่ทรงนำจุดเด่นของสถาบันทางสังคมที่มีอยู่ในสังคมไทยมาแต่อดีต อันได้แก่บ้าน วัด และราชการ ซึ่งเน้นไปที่โรงเรียน ให้มีส่วนร่วมกันทำกิจกรรมพัฒนาต่างๆ เพื่อประโยชน์แก่ชุมชนและสังคมอย่างยั่งยืน ในลักษณะสามประสาน ด้วยการพึ่งพาอาศัยเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ร่วมมือร่วมใจกันของทุกฝ่าย เฉกเช่นเดียวกับชุมชนของไทยในอดีต ดังนั้นจึงได้มีการนำบวรมาใช้เป็นนกลไกในการพัฒนาและสร้างชุมชนให้เข้มแข็ง โดยทำหน้าที่เป็นแกนกลางในการพัฒนา ตัดสินใจ ร่วมแก้ปัญหาของชุมชน และยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นนโยบายหลักของการดำเนินงาน เพื่อให้เกิดชุมชนคุณธรรม โดยใช้รูปแบบบวร เป็นพลังขับเคลื่อนหลัก ส่งเสริมให้ชุมชนพึ่งพาตนเอง พึ่งพากันเอง รวมกลุ่มอย่างมีพลัง ใช้ชีวิตพอมีพอกิน พอใช้ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันที่เหมาะสม ตามสภาพของสังคมและวัฒนธรรมในท้องถิ่น รวมทั้งเป็นศูนย์กลางการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ตลอดจนการจัดกิจกรรมทางศาสนา ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และเป็นศูนย์กลางการถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น ดังนั้นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับประชาชนทุกกลุ่มทุกชุมชน จึงถือเป็นวาระที่หน่วยงานต่างๆ ต้องร่วมด้วยช่วยกันในการเร่งสร้างให้เกิดขึ้น เพื่อให้ประชาชนสามารถรับมือกับกระแสการเปลี่ยนแปลงของโลกให้ได้ค่ะ ซึ่งกอรมน.หน่วยงานความมั่นคงแห่งรัฐที่มีขอบเขตความรับผิดชอบและหน้าที่ในการเสริมสร้างให้ประชาชนตระหนักถึงหน้าที่ที่จะต้องรักษาไว้ซึ่งสถาบันหลักของชาติสร้างความรักความสามัคคีของคนในชาติรวมทั้งส่งเสริมให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาต่างๆที่กระทบต่อความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยจึงได้นำแนวคิดบวรมาใช้ในการขับเคลื่อนให้ชุมชนคุณธรรมก้าวสู่สังคมคุณธรรมให้เกิดสันติสุขในทุกพื้นที่ด้วยการจัดกิจกรรมบวรร่วมใจสร้างชุมชนคุณธรรมในพื้นที่ที่รับผิดชอบอย่างเช่นกอรมน.จังหวัดเลยเปิดโครงการเสริมสร้างสามัคคีชุมชนคุณธรรมบวรที่โรงเรียนบ้านนาโคกตำบลศรีสองรักอำเภอเมืองจังหวัดเลยโดยมีวิทยากรชุดขุนด่านกอรมน.จังหวัดเลยให้ความรู้แก่คณะครูอาจารย์และนักเรียนจำนวน100คน โดยมีวัตถุประสงค์การขับเคลื่อนชุมชนคุณธรรมโดยพลังบวรสู่สังคมคุณธรรม ที่มั่นคงมั่นคั่งยั่งยืน ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการที่อยู่ในยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีของรัฐบาล และยังเป็นนโยบายที่สำคัญกล่าวคือในกรอบยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ได้กำหนดวิสัยทัศน์ว่าประเทศมีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเป็นประเทศพัฒนาแล้วด้วยการพัฒนาตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อให้คนไทยมีความสุข ท่านผู้ฟังคะวิถีชีวิตของคนไทยเรานั้นผูกพันลึกซึ้งกับ3สถาบันหลักได้แก่บ้านวัดโรงเรียนโดยเกี่ยวข้องนับตั้งแต่เกิดจนตายอีกทั้งมีอิทธิพลต่อความคิดความเชื่อค่านิยมของคนไทยเป็นอย่างยิ่งค่ะ แนวคิดการมีส่วนร่วมของบ้านวัดโรงเรียนหรือบวรเพื่อแก้ไขปัญหาในชุมชนจึงเป็นกระบวนการภาคประชาสังคมที่มีพลังในการพัฒนาชุมชนที่ยั่งยืนเนื่องจากเป็นทั้งทุนทางจิตวิญญาณและทุนทางวัฒนธรรมซึ่งทั้ง3สถาบันต่างยึดโยงค้ำจุนสัมพันธ์กันอย่างสมดุลบ่งบอกถึงวัฒนธรรมอันเกิดจากความดีงามของคนทุกคนที่จะร่วมกันนำบวรไปประยุกต์ใช้ตามบริบทของตนเองในการสร้างสังคมให้เข้มแข็งเป็นพลเมืองที่ดีมีคุณภาพของประเทศชาติต่อไปค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถแนะนำหรือติชมรายการและติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ที่ www.isoc.go.th เลือกเมนูสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศทิ้งท้ายรายการวันนี้ด้วยสารคดีพิเศษวันนี้ที่จดจำ วันนี้ที่จดจำ วันที่ 19 มีนาคม เป็นวันที่ 78 ของปี หรือวันที่ 79 ในปีอธิกสุรทิน ตามปฏิทินสุริยคติแบบเกรโกเรียน เมื่อถึงวันนี้จะยังเหลือวันอีก 287 วันในปีนั้น วันที่ 19 มีนาคม พุทธศักราช 2475 สะพานซิดนีย์ฮาร์เบอร์ สิ่งก่อสร้างสำคัญแห่งหนึ่งของออสเตรเลีย เปิดใช้อย่างเป็นทางการ วันที่ 19 มีนาคม พุทธศักราช 2520 ก่อตั้งห้องสมุดคอลฟิลด์เพื่อคนตาบอด เป็นห้องสมุดสำหรับคนตาบอดในประเทศไทย พบกับรายการสยามานุสติได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง